สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม 2567 สถานการณ์ของเซ็ตสุดท้ายก็ยังคงยืนไม่อยู่นะครับ ยังคงค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ตอนบ่ายตอนเช้าก็คือปิดลบไป 4.71 นะครับ อยู่ที่ 1,294.64 จุดนะครับ สำหรับช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อช่วงบ่ายนะครับ ส่วน MAI นั้นก็ลบอยู่ 1.73 จุดนะครับ อยู่ที่ 350.81 จุดนะครับ สัญญาณต่างๆ ก็ยังคงจะต้องค่อยๆ ขยับ down ลงมานะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ Most Active Volume ซึ่งเราก็เคย เก็งๆกันไว้กับการเก็งกำไรนะครับหุ้นนะครับ ตัว EA นี่ก็กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่ร่วงลงไปนะครับ ราคาของ EA นั้นก็บวกขึ้นมา 0.10 นะครับในวันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 12.70 บาทนะครับ เนื่องจากว่าเคยร่วงลงมานะครับ 4-3 เดือนก็คือลบไป 62% นะครับ 1 เดือนก็ลบไป 43% และ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไปเพียง 27.43% นั่นเองนะครับ มี PE อยู่ 7.58 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 2.38 แล้วก็มี EPS ที่ 0.24 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.30 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับว่าเป็นแนวโน้มใดนะครับ วันนี้เราก็ ยังคงให้เป็นจังหวะ turnaround หรือ rebound ราคาขึ้นไปนะครับ แม้ว่าวันนี้จะ ค่อยๆกระเถิบขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ สัญญาณก็จะเห็นว่าราคานั้นก็ ค่อยๆ rebound ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวันนี้สามารถปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวได้นะครับ ถ้าปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวได้ราคาจะบวกต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นมี volume เข้าเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 176.58 176.06 million นะครับ ขนาด volume เล็กน้อยแต่ก็เป็นอันดับหนึ่งของกระดาน Most Active Volume นะครับ ยังคงเป็นจังหวะที่นักลงทุนยังคงให้ความนิยมนะครับ ราคาจะค่อย sideway ขึ้นมา ตอนนี้เห็นได้จาก MACD ก็กำลัง sideway ไปด้านข้างนะครับ MACD หรือ MACD นะครับ ราคาก็กำลัง sideway มาด้านข้างนะครับ แล้วก็ RSI ก็ sideway มาด้านข้างเช่นเดียวกัน OBV ก็ sideway ถึง sideway up ไปด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับสามตัวนี้ indicator บอกว่าราคายังคง sideway ไปด้านข้าง เพราะฉะนั้น ก็มาดูตามหลักการของกราฟก็ยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้าง ตอนนี้ก็มี parabolic กดบาร์หรือ parabolic SAR กดทับอยู่ด้านบน ก็หมายว่าราคายังคงจะต้อง ไปทางด้านข้างต่อไปนะครับ จนกว่าราคาจะดีดเกินขึ้นไปนะครับ ตอนนี้การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ยังคงไม่บีบเข้ามานะครับ ราคายังคงเลือกข้างเป็นฝั่งขาลงนะครับ แต่ว่าราคายังคง sideway ไปด้านข้างเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ก็ยังคง ท่านอาจจะสามารถเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แต่ว่าราคายังคง ต่ำอยู่นะครับสำหรับตัว EA นะครับ ก็ต้องรอผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ไตรมาส 4 รายงานผลออกมา ถ้ามีกำไรราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป แต่ถือว่าตอนนี้ EA มาได้ราคาต่ำอย่างมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านดู Market Cap ดูอะไรอย่างนู้นอย่างนี้แล้วดู ผลการดำเนินงานก็ น่าจะเป็นจุดที่เข้าช้อนได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ท่านที่ติดดอยก็จะต้องมาทำการช้อนนะครับ เพื่อให้ราคานั้นดีดกลับขึ้นไปนั่นเองท่านนักลงทุนที่เก็งกำไรช่วงจังหวะนี้ก็เข้าเก็งกำไรไว้นะครับ ก็คนละหน้าที่กันนะครับ ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ถัดมาสบายยังคง sideway ขึ้นมาต่อนะครับ สบายนะครับ สบายยังคงอยู่ที่อันหนึ่งที่ 2 ที่ 3 นะครับ ใน most active volume อยู่นะครับ แสดงว่านักลงทุนยังไม่ทิ้ง และก็ไม่เลิกเหลียวแลนะครับ เขายังคงเหลียวแลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นราคาบวกขึ้นมา 0.50 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 0.86 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 81 18 81%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 41%และ1ที่ผ่านมาก็ลบไป 1.18%นะครับ PE ยังไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็น แต่ว่ามี earning per share ติดลบอยู่ 1.13 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็ แต่ว่าถ้าเราดูแนวโน้มราคาจะค่อยๆดีกลับขึ้นมา ไปดูกราฟกันนะครับ กราฟก็บอกว่าราคานั้นค่อยๆกำลังจะเลือกข้างนะครับกำลังจะเลือกเป็นกึ่งกลางคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ ก็อย่างที่เราเคย อธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้า 2 วันนะครับ ที่เราบอกเฉพาะสมาชิกนะครับ ความสำคัญของการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ ถ้าเขาบีบเสร็จแล้วราคาเขาจะอาเค้นให้ราคาไปเลือกข้างหนึ่งข้างใดนะครับ ตอนนี้ราคาก็กำลังจะมาตรงกึ่งกลาง เมื่อมาตรงกึ่งกลางเสร็จราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นว่า สบายกำลังจะค่อยๆมีราคาและจะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ต้องจับตาดูให้ดีนะครับ วันนี้ก็อย่างเซตก็คือเป็นไปเพราะ set ว่า set ราคาย่อลงไป volume เลยไม่เข้านะครับ volume วันนี้เป็นสีแดงนะครับ แต่มาอันดับ 2 นะครับ ของกลุ่ม Most Active นะครับอยู่ที่ 96.96 million นะครับ MACD ก็กำลังจะชี้กลับขึ้นไปนะครับ RSI ชี้กลับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ OBV ก็ยังคงจะต้อง sideway กลับขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ดูจากแนวทางแล้วเข้าใจว่าราคาจะค่อยๆดีกลับขึ้นไป แล้วก็ทำกำไรให้กับนักลงทุน แต่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบ ถ้าเกิดท่าน ไม่รีบจะเอากำไรสั้นๆ ท่านถ้าเกิดท่านเข้าไปแล้วแล้ว ค่อยๆถือยาวไปอีกสักหน่อยนะครับ ราคาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่เส้น200วันนะครับ ก็เปลี่ยนทิศทางของกรอบ linear regression จากตอนนี้ sideway down ให้เป็น sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ก็กำไรเยอะเลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ถัดมานะครับ Next นะครับ Next ก็ยังเป็นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ของ Most Active Volume นะครับ แม้ว่าวันนี้จะ ย่อต่อนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าขึ้นเราต้องขายทำกำไร ถ้าลงเราก็ช้อนต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะลงต่อยังไงนะครับ3เดือนที่ผ่านมาลบไป 82% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 35% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไปอีก 15%นะครับ PE 5.64 เท่านะครับ yield ไม่มี DPS ไม่เห็น แต่ว่ามี earning per share บวกอยู่ 0.02 จุดนั่นเองนะครับแต่02 สตางค์นะครับ วันนี้ราคาอยู่ที่ 1.7 บาทนะครับ ก็ถือว่าย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ไปดูกราฟกันนะครับ หลังจากที่เขาย่อตัวแต่เขาก็ยังคงจะต้องบีบตัวเอง แล้วก็กำลังจะเลือกข้างนะครับ เนื่องจากว่า Bollinger Band นั้นบีบเข้ามากัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบแล้ว sideway มาด้านข้างนั้นเยอะๆนะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นแรงหรือไม่ก็พุ่งลงแรงนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้ถามว่าจะพุ่งขึ้นหรือจะพุ่งเร็วลงอย่างรุนแรง ถ้าเราดูจากเครื่องมือ 3 ตัวก็คือ MACD MACD ยังคง sideway ขึ้นไป แสดงว่าราคายังคงจะต้องพุ่งแรงขึ้นไป แล้วก็ RSI ก็ยังคงยืนอยู่ที่ 27 27 ราคากำลังจะกลับขึ้นไปที่ 30 นะครับ เช่นเดียวกับ OBV กำลัง sideway ไปด้านข้าง ก็รอจังหวะ RSI กับ MACD ชี้ขึ้น ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปตามนะครับ วันนี้ก็volume เข้ามาเล็กน้อยเพียง 81.75 million นะครับ เพราะฉะนั้น ยังคงเก็งกำไรแล้วรอจังหวะที่มันจะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัว next นะครับ ก็รอผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 ออกมานั่นเองนะครับ ก็ใจเย็นนะครับ เพราะว่าราคากำลัง sideway ไปทางด้านข้าง แต่หลาย ๆ ตัว indicator มีสัญญาณว่าราคาจะพุ่งขึ้นแรงนะครับ ก็จับตาดูต่อไปแล้วนักลงทุนยังให้ความสำคัญมาเป็นอันดับ 3 ของ Most Active Volume นะครับ เราก็เรียนทราบแล้วนะครับ Volume คือพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับ EMC นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ขนาดเล็กนะครับ เป็นหุ้นขนาดเล็ก ซึ่งเราไม่อาจแตะต้องเขาได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะบวกขึ้นมานะครับ ราคาก็อาจจะไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ แต่ว่า ใน 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกขึ้นมา 50% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวก 50% 1ที่ที่ผ่านมาก็บวกมา 50%เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมา แสดงว่าราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนั่นเอง ตัวนี้ก็ นักลงทุนที่จ้องเก็งกำไรก็ทำกำไรได้แน่นอนนะครับ จังหวะของกราฟนะครับ จังหวะก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือจะ sideway ไปด้านข้างเพื่ออะไรครับ เพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป แล้วเมื่อ sideway up ขึ้นไปราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปต่อได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ EMC นะครับ วันนี้มีvolume เข้ามานะครับที่ 75.37 million นะครับ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI sideway ไปด้านข้าง OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง เพราะฉะนั้น จังหวะทั้งหมด มี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้น ก็ถ้าเกิดท่านนักลงทุนอดทนได้ก็ ทำกำไรต่อไปนะครับ กัดฟันทนถือต่อไปนะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายของวันนี้ซึ่งเป็นที่ 1 ที่ 2 ของ Most Active Volume มาโดยตลอดนะครับ วันนี้ราคาย่อลงมา 0.2 จุดนะครับ 0.02 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1.70 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 6%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 0.59%แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 2%ต่อนะครับเขายังจังหวะ sideway ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ PE อยู่ที่ 8.58 เท่า มี yield อยู่ที่ 6.09 แล้วก็มี EPS ที่ 0.05 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS เคยปันผลไปแล้ว 0.06 สตางค์นะครับต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับ จังหวะของเขาก็พยายามยืนเหนือเส้น2ร้อยวันให้ได้นะครับ วันนี้ก็ราคาย่อลงมาต่ำกว่าเส้น2ร้อยวัน เส้น2ร้อยวัน ก็คือราคา 1.72 นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาลงมา 1.70 นะครับ ซึ่งลงมา 0.02 จุดนะครับ ต้องพยายามให้ราคาพุ่งขึ้นไปเกิน แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วราคายังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้าง เห็นได้จาก parabolic SAR นะครับ MACD ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น zero นะครับ แม้ว่า RSI ชี้ลงวันนี้นะครับ ราคาก็เลยย่อลงมาแต่ OBV ยังคง sideway ไปด้านข้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ย่อลงมาเพราะ RSI ชี้ลงนั่นเอง แต่ว่า indicator ตัวอื่นยังคง sideway ไปด้านข้าง ยังถือว่าราคายังคงมีโอกาสที่จะพุ่งพ้นเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ค่อยๆกลับแกนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้แกนเป็น sideway down เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้างอีกนานนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ราคาจะยังคง ยืนพื้นอยู่ที่ 1.70 ไปเรื่อยๆนะครับ นักลงทุนก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ก็ต้องทนถือทนทนอดทนต่อไปนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนต่อไปนะครับ แล้วก็ราคาก็จะค่อยๆ พุ่งขึ้นไปทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาวิเคราะห์เจาะจง most active volume นะครับ ที่นักลงทุนให้ความสำคัญให้ความสนใจนะครับ ราคาค่อยๆดีดกลับขึ้นไป ยังไงเสียอะไรก็ตามที่เข้ามาอยู่ใน most active volume นั่นแสดงว่านักลงทุนไม่ทิ้งนะครับ เมื่อนักลงทุนไม่ทิ้งมันยังคงมีคุณค่า มีมูลค่าที่เราจะต้องติดตาม แล้วก็เก็งกำไรได้เรื่อยๆนะครับ ฝากท่านลงทุนเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับท่านลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาเราเริ่มต้นสมาชิกช่องนี้ด้วยราคา 35 บาทนะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วย ไว้พบกันในคลิปเด็ดถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.